ที่
แอดเป้าที่
แป๊บนึง อ่ะตีมาตีมา ตีมาเอาใครเอากูเหรอ
หัวเลย
เออเขาแจกกันคนเดียวเขาแจกทุกคนเขาก็ตัวละ
ปลอดไว้ไฟเลย
จะโดนแบนไหมเนี่ย
เขาแจกกันวันนี้เขาพรุ่งนี้ก็ได้นะ
ขอขอท้อไปเลย
เอส พี ไม่พอ เออสวย
ไปทางนี้ปล่อย
ไปไปไป
<laughs> จะโดนแบนไหมเนี่ยกลัว
นี่จริงไม่เด็ดอุ้ยเอ้า
เอาไปก็ได้ <laughs> ชนเล่นเลย
เอ้ยเบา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 
เออเอาลงมาเลย นี่แหละ
เฮ้ยขอสักห้านาทีเฮ้ย
ยกเลยลูกยกลงมาเลย
เออนั่นแหละ
ลงได้สวยงามมากเลย โอเค
กระตุกไหม กระตุกหรือเปล่า
ใกล้ไปปะวะ เฮียชักไม่ดีแล้ว ไม่ค่อยชอบสภาพนี้เลย อืม อันนี้คืออะไรนั่งทำสมาธิกันอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวป้าไปเรียน
สามห้าใช่ไหม
เฮ้ยยังเข้าได้อยู่โอเค <laughs> ระแวงเฮีย
โอ้ย
อืมจะสะกดรอยเหรอ
เดี๋ยวพี่
สุดท้าย
เดี๋ยวอ่านน้ำยาของทุ่ม
โอ้อุตส่าห์หนีมาอยู่นี่ เพียง
รอบท้ายรอบท้ายเอาโดนแบนเลยไหมล่ะ
เป็นเคิร์ดก็ไม่ได้รับ เลยหานี่ดิสก็ไม่มีอีกชิบหายเลยใครแก้ให้มัน
บอกเขาบอกใส่เก่งหมดไม่เชื่อ แกเขาบอกว่าก็เขาใส่กระบดเหรอให้บอกอย่างนี้อ่ะ ก็บอกไปมันก็บอกว่าไม่เชื่อ ตัวเองก็ไปดูน้ำยาปรับผ้านุ่มเดี๋ยวเขาก็ไม่รู้ เขาก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร
J B F
เพราะผ้ามันเยอะหรือว่าอะไร
ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์
แม่บนนี่
เดี๋ยวนะขอรูปหน้าปกงามๆสักรูปดิ
มันบอก
อ๋ออ๋อมันจะไม่มาเหรอ
ติดคอ
อืม
ติดคอป่ะ
J B F
อมมาได้เลยนะ
มาแล้ว
อืม
อืม <chuckles>
เลี้ยงหลอดเลี้ยงหลอดหลอด
โอ้ย
เอ้ย ระวังหลอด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  ปล่อยไป
พยาบาลสี่รอบ
หลอด
ได้ไหมได้
ได้ได้
ยี่สิบห้าเค รอบละ <chuckles>
เอาไปเลย อ๋อมันจะทำ quest เซตเหรอ
น่าจะ
นี่แน่
ไปต่อเลย
อะไรอะไร
ทำไมพี่มัน
PaoStayNight รู้
อะไรอ่ะ ผม เอช พี หมด อืม ก็โดนจนได้นะ โอ้ยกรรมตามสนอง เนี่ย เนี่ย
ว่าพยาบาลนี่แหละจะโดนแบน
ไม่โดนแล้ว
เอาให้มันถึงตัวมังกรนะพี่ใช่ไหม
โอ้ยมันมันถึงอยู่แล้วไอ้รถเฮียนี่ถึก
อ๋อเหรอ <chuckles>
นี่เป็นรถที่ถึกถึกกว่าบอสอะความรู้สึกอะ
แล้วก็วิ่งไวด้วย เฮ้ยสวยเมื่อกี้โดดข้ามแล้วชนเปี้ยง อย่างกับเดอะแมทริกเลย
เนี่ยยังไงมันก็เกือบถึงนี่อยู่แล้ว มันไม่ไอ้ที่นี่มันไม่ค่อยโดนแบนหรอก ส่วนใหญ่มันจะโดนแบน <laughs> เวทใหญ่ๆอีกพักเด้งออกกูฮาเลยนะ
ไปรับเมียกี่ไปรับเมียกี่ทุ่มอ่ะโอ
ประมาณเกือบ ๆ เที่ยงคืนพี่
เฮ้ยโห
โอ้ โอ้มาถึงก็พันสามเลยนะ <laughs> มีคนหนึ่ง เห็นโอ้โห ลงรูปเที่ยวไหนวะ
อ๋อ
เที่ยววัดชัยเหรอวัดชัยเหรอฮะมาที่อยุธยาเหรอ
ความทรงจำเหรอ อยุธยา อยุธยา วัดอะไรสักอย่างจำไม่ได้
เฮ้ย วัดชัยวัฒนารามปะ
ไม่แน่ใจ ผมลืมแล้ว
ที่มันอยู่ติดน้ำอ่ะ
ไม่ได้
เฮ้ย
ไม่ ไม่ติดตามอาจารย์
ไอ้เหี้ย
อยู่แถวนั้นแหละ
เออจะโดนไหมวะ อ่า เอเอ มันเร็วไปไหมวะ อืม มันเร็วไปนะรอบเนี้ยเร็วเกินนะ รับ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 เออ
รอเอ็กไปไหนวะเนี่ย
มีรอเอ็กเหรอ
ไอเด็กอะโอเคครับ แล้วใส่กล่องไว้เหมือนเดิมป่ะ
อู้คิสี่พันหนึ่งเลยเหรอ
โอเค ป่วย
ดูรู้สึกเหมือนมีลางสังหรณ์ยังไงไม่รู้ <chuckles>
เออมันไว
รอบลงท้ายเนี่ย
อืมมันไวไปปะหวา มันเหมือนจะไวไปนะน่ะ อืม เนี่ยถ้าพื้นที่แบทเอ้านั่นไง
เนี่ย โดนแบนในเหี้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อย พิมพ์ชื่อมาเลยจ้า
โอเค เดี๋ยวผมส่งชื่อ